เราจะมาทดสอบค่า pH ของ ตัวณัชชาไวท์เซรั่มนะครับ เราจะใช้วิธีการตรวจสอบ 2 ตัวด้วยกันด้วย pH meter 1 ตัว pH meter กับกระดาษลิตมัส ใช้ 2 วิธีในการตรวจสอบ อันดับแรกเดี๋ยวเราใส่ตัวอย่างลงไปก่อน วิธีแรกเราใช้กระดาษลิตมัสก่อนเนาะ ว่าค่า pH มันจะเป็นเท่าไหร่ มันก็จะทำการเช็คด้วยการจุ่มกระดาษลิตมัสลงไป แล้วเอามาอ่านค่าเทียบสี ปุ๊บ มันก็ได้อยู่ประมาณ โอ้ยผิดด้าน ผิดด้าน ผิดด้าน อันนี้ก็คือ 5 ไม่ถึง 6 จะเห็นว่าสีเทียบแล้ว 5 ไม่ถึง 6 อยู่ประมาณนี้ คราวนี้มันจะบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้วิธีการใช้ pH meter วัดให้อยากได้รู้ค่าที่แน่นอน ปึ๊บ เราก็ใส่ลงไป จุ่มลงไปเลย ปึ๊บ จาก 10 กว่าก็อยู่ วาง 5.2 ประมาณนี้ 5.2 นะครับ นี่มันก็พอกับผิวหนังของคนเรา